ใช้เวลาในการเล่นมาทั้งหมด
ใช่ 1 วัน
คน
โอ้โห
เฮ้ยสนุกอ่ะเหมือน
ไอ้สวนสนุกผมมัน
อันเนี้ยเหมือนไปสวนสนุกจริงๆเลยนะชอบมาก
ใช่
กดเร็วอ่ะ
กดรัวๆแต่กลัวเงินหมดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่น Roblox กันใน map Theme Park Tycoon ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสนุกของผมนะครับสวนสนุกของผมชื่อว่า
เยเย่มาหมุนดิ เยเย่มาหมุน
ไอปาร์ค
ไอปาร์ค
เย่
เย่เย่เย่
แบบนี้นะครับถ้าเราเลื่อนเมาส์ตรงไหนนะครับหัวเราก็จะเลื่อนตามไปครับ
โอ้
นี่ครับเลื่อนมองเมาส์ park ของผมคือมีคนกดไลค์แล้วครับ1 คน
เย
ไม่ 2 4 2
่
นั่นก็คือคนนั้นก็คือเพื่อนของผมเองครับ
แล้วมีคนเดียว อ๋อเพื่อนคือคุณบวชหรือเปล่า
ใช่ครับ
อื
นี่ก็คือสวนสนุกของผมนะครับ
ม
เฮ้ยพี่เย็นม้าหมุนเลย
ผมสามารถสร้างเพิ่มแล้วก็ไปเล่นได้ครับ
พี่เย็นม้าหมุนเลย
ได้ครับทางเข้าอยู่ทางไหนทางเข้าอยู่ทางนี้ครับต้องเข้าให้ถูกทางนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็กด F เพื่อนั่งครับ เย่นั่ง มันไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวไปนะครับมันหมุนแล้วมันหมุนแล้ว
พี่ นั่งสิ
โอเคครับตอนนี้
ไปอย่างช้า
มันสามารถปรับมุมกล้องให้มองเหมือนกับเล่นของเล่นเล่นของในสวนสนุกมองให้เหมือนจริงได้ครับ
เป็นมุมมองของเราให้ปรับ
ใช่แต่คนไม่เหมือนจริง
ใช่ครับ
ให้เป็นมุมมองของตัวเราเองถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อ่
ใช่
เ
า
แต่คนไม่เหมือนจริง
ราเลื่อนเมาส์ไปไหน หัวเราก็จะหันไปด้วย
เป็นอะไรวันนี้ลิ้นมันรัว หมด
โอ้เริ่มมิงมิง
ไป
วันนี้ผมพูด
พูดรัวมาก
เร็วเกินไปครับ ผมออกกันครับมันก็จะมีเครื่องเล่นอยู่หลายอันเลยนะครับในสวนสนุกของผม
ซึ่งไอเป็นคนสร้างเองทั้งหมด
ใช่ครับ
ใช้เวลาในการเล่นมาทั้งหมด
ใช่ 1 วัน
โอ้เล่น24 ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ทำการบ้านเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับเล่น1 ชั่วโมง
ไม่เรียนเลยเหรอ อ๋อ
นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์แต่เป็นสไลเดอร์ธรรมดานะครับไม่ใช่สไลเดอร์น้ำอ่ะ
สไลเดอร์ค่ะเด้อ
เด้อเด้อ
ขึ้นไปด้านบนแล้วครับ อ่ะโอ้เกือบตกครับผมไปนั่งตรงนี้กด F เพื่อนั่งครับรับ มุมกล้องก่อนด้วยครับ ว้าวโอ้มีพระจันทร์อันนี้ตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนยังมีคนมาอยู่เลยเนี่ยครับดึก
ต้องให้มีคนมา
ตอนในเกมเป็นเวลาที่ดึกมากแล้วแต่คนยังมาสวนสนุกเต็มเลยครับ
แสดงว่าเป็นสวนสนุกที่สนุกมาก
ใช่ครับแต่อันนี้มันไม่ไหลลงไปสักทีผมไม่เล่นแล้วครับ โอเคครับเล่นอันนี้ดีกว่า
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
หมุ นหัวมากกว่าครับ
หมุนหมุนหมุน
เอาหมุนหมุนหมุน
เอ้ยผมปรับมุมกล้องครับปรับมุมกล้อง
แอ น โอ้
โอ้ย
โอ้ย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 
หัวทิ่ม
ปี๊ดโอ้เหมือนไปสวนสนุกจริงๆเลยอ่ะข้างนอกขอดูมุมนอกหน่อยได้ไหม
ได้ครับกด F
อ่ะมุมนอก
นี่ครับกับหัวโอ้โห
นี่โอ้ย
หมวกผมไม่หลุดด้วยเนี่ยครับ
นี่วิ่งวิ่งอ่ะมุมในมุมใน
หมวกติดกาว
เป็นมุมมองเรามุมมองเราเหมือนเราขึ้นโอ้โหทำไมเวียนหัวอย่างนี้โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เอ้ ย
เดี๋ยวผมปรับก่อนโอ้ยไม่ไหว
โอ้ย เล่นเองเวียนหัวเองเอาลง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 
โอ้ยลงครับลงเล่นอันนี้ครับเล่นอันนี้กด
เอ้ยยันอันนี้ยันอันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
F
อันนี้อันที่เสียว
นี่ผมจะ
หอคอย
ที่สุด
เสียวที่สุด เอาไป
นี่ นี่
เอาไปมุมเขามุมเขาอุ้ยสูงสูงสูง
นี่สูงครับสูง
เอาอย่าหมุนเมาส์ไปเรื่อยเวียนหัว
มันจะ มีเสียงกรี๊ดด้วยนะครับ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับพระอาทิตย์ขึ้น
โอ้สูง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 
สูงมากครับ
แอปเปิลมีให้คุยนะครับ มันมี
ว้าวพระอาทิตย์
ไอ้
ฮะ
ขึ้น
นี่เรามองจากข้างบน
ตูม
อ๋อ อันนี้นี่เองเป็นเครื่องเล่นนี้นี่เอง
เอ้ยให้คุยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือ ในเกม Roblox แบบนี้นะครับ
ครับผม
มันก็จะมีเสียงกรี๊ดตอนคนเล่น ของเล่นน่ากลัวน่ากลัวนะครับ
นี่ครับมันจะมีอันนี้เป็นเรือเป็ด
เย็นนี่เอ้ยพี่เย็นนี่เอ้ยเอ้า
เอ้ยเรือเป็ดเรือเป็ด
ต่อคิวต่อคิว
เฮ้ยเรือเป็ดแม่ชอบแม่ชอบเอาแล้วไม่มีใครมาลงเล่นกับเราเลยอ่ะ
ต่อคิวต่อคิว
ไม่มีครับนี่ไงครับมีแล้ว
เอาลงมาสินายลงมาเอาแล้วมานั่งข้างๆเราเนี่ยนะเวนดี้เวนดี้โอ้ไปไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้ยไป เราก็ไปแบบชิลชิล
ช้ามากครับ
ชิลชิล
ปรับมุมกล้อง
นี่มุมกล้องโอ้โห วิวดีวิวดี
โอ้โห
ไหนขอดูหน้าเวนดี้หน่อย
สุดยอดมากครับ
เฮ้ยอ้าว นายก็ไม่พูดไม่จาเขาไปส่งเถอะเขาเป็นคนนิ่งๆเขาเป็นคนเงียบเงียบ
นิ่งเลยครับนิ่งเลย มัน <laughs> ผมคิดว่าไม่ได้เงียบๆนิ่งๆนะครับผมคิดว่ากลายเป็นหินไปแล้ว
เขาเขินหรือเปล่ามานั่งเล่นเรือกับเราอยู่ดีมันนายมานั่งเรือเป็ดกับเราทำไมเนี่ย
ไม่รู้ครับแต่แข็งหินเลย
มันไม่ใช่เป็ดมันคือห่าน
ใช่ครับ
โถ
ห่างสิ
ห่างมันไม่ได้ห่าง
ห่าน ห่านลูกห่านนอนหนูไม่ใช่ห่างเออ
ห่าน ห่าง
บ่อน้ำนี้นะครับตรงที่ผมเล่นอยู่มันก็สามารถลงไป
เอาไป
เล่นน้ำได้นะครับ
ไปแมปอื่นไปแมปอื่นเอาโดดลงน้ำว่ายน้ำอีกเอาไป
มีหญ้าอยู่ใน่น้ำด้วย
นี
ว่ายน้ำนะครับ
ว่ายน้ำ
มีหญ้า
เอาหัวติดหัว
ว่ายน้ำ
อยู่ในน้ำ
ติด
เอาไปไปไป
ผู้โดยสารตกน้ำผู้โดยสารตกน้ำ
เอาว่ายน้ำถอยหลัง
ตกน้ำ โอ้ย ภาษาไทยได้นิดหน่อยภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
ใช่ครับเอ้ยนี่ครับมีเครื่องเล่นอันนี้ด้วย
คำเฮด
คอมเมส
ไหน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 
คำเฮนครับเฮด
นี่ครับ
มีอะไรแนะนำอีกนี่คือสวนสนุกของไอนะไอปาร์คเอาไปกระโดดขึ้นถ้วยกันดีกว่า
ใช่ครับ ขึ้นถ้วยครับกดนั่ง
เออน่ารัก
อันนี้ช้านิดหน่อยครับ
นี่แล้วมุมมองข้างนอกเป็นยังไงครับ
โอ้โห
เฮ้ยสนุกอะเหมือน
เอ้ยสวนสนุกผมมัน
อันเนี้ยเหมือนไปสวนสนุกจริงๆเลยนะชอบมาก
ใช่ครับมันคือ
ใช่แต่ไม่มีเครื่องเล่นอันที่พี่ไอ้นั่งอยู่นะครับ
สนุกมากครับ
หรอครับ
ใช่ในเรื่องจริงไม่มีเครื่องเล่นแบบ
โอ้ย มึนหัว
เรื่องจริงมีเรื่องจริงมีเพียงแต่เรายังไม่เคยไปลองเล่น
ผมมึนหัวเลยครับ
อ่ะขอดูมุมนอกหน่อยครับมุมนอก
ได้ครับ
นี่เราก็จะได้เห็นว่า เราก็คือกาแฟที่ถูกปั่นอยู่ในแก้วนั่นเอง
ตูดเยือดออกมา
ก้นก้นก้น
ก็จะรู้
ก้นทะลุออกนอกแก้ว อันนี้สร้างไม่ดีนี่นา เอาไปแมปอื่นดีกว่า
ไปครับโอ้โห
ไปไปไป
อันนี้คือเครื่องเล่นน่าจะดี
อุ้ย
ที่สุดครับ
คนชอบคนชอบ
คนน่าจะชอบเยอะมาก
ต่อกันเยอะมากทั้งที่มันยังโล่งอยู่เลยทำไมนายไม่เดินเข้าไปเล่น อ๋อเขายังไม่จอดเขายังไม่จอดอ๋อยังไม่จอดรับเอาไปไป
เอา ใช่ครับตอนนี้ผมกี่ดาวแล้วเดี๋ยวผมดูก่อนครับ2
นี่สวนสนุกของไอมีคนมาเยอะมาก
สอง
ดาวแล้วครับ
มีคนชอบมันมาก ได้2ดาวแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปดูก่อนครับ โอ้โห คนเยอะมาก
คนเยอะจ้า
ผมดูจากด้านบนครับ มีคนอยู่64คนครับ ผมจะขยายที่นี่ครับให้ใหญ่ขึ้น
64คนนี่
เพื่อที่จะได้มีคนเข้ามาเพิ่มขึ้นครับ
ได้ครับ เอาเลยครับ เอาไปสร้าง
นี่ครับสร้างพื้น สร้างพื้นต่อไปให้มันใหญ่ๆเลยครับผม ตรงนี้ใส่พื้น ใส่พื้นครับ ใส่พื้นไปเรื่อยๆอาชึบอาชึบอาชึบ ไปเลยครับ ใส่ไป
โอ้โหใส่เต็มโลกใส่เต็มน้ำ
ฮะ ใส่เต็มโลกใส่เต็มน้ำอะไรอะโป
พี่คิดว่าเรา
ใส่ไปเลยครับ
พี่
ใส่ไปเลย
ใส่พื้นเยอะๆพี่จะได้ สร้างของเล่นได้เยอะ
ใช่ครับผม ใส่พื้นเยอะๆไปเลย
กดเร็วอ่ะ
กดรัวๆ แต่กลัวเงินหมดครับ
กดอุ๊ยเป็นคำคล้องจองด้วยอ่ะ กดรัวๆแต่กลัวเงินหมด
พี่คิดว่าเอา
นี่ครับตรงนี้ เราสามารถซื้อเงินได้ 5,000 บาท แค่10 Robux
ซื้อเหรอ
ถูกมากครับ แต่ยังไม่ซื้อครับ
อ้าว
เดี๋ยวไว้ตอนที่ รู้แล้วว่าจะซื้อเครื่องเล่นอะไรดีครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะวางเครื่องเล่นแล้ว มาดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีหลายแบบเลยนะครับ มันมีผมเอา
มีหลายแบบให้เลือก
โอ้โหสูงมาก
อันนี้มีไปแล้ว อันนี้มีไปแล้ว
มีแล้วครับ
เอาอันนี้ไม่มีมั้งดิ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
Twister
อันนี้มียัง
เดี๋ยวผมยังไม่มีครับ
ยังครับ
อยากได้ อยากได้
โอ้ย
อันนี้ครับ
บังกล้องนะครับ
มันชื่ออะไรนะครับ
คือ
Twister ครับ
Twister มันต้องหมุนเร็วหมุนแรง ต้องทำให้คนกรี๊ดกัน
ใช่ครับ
ใช่
สนั่น เอาเลยวางสักที
ใช่
แต่ถ้า
สิ
แต่
สร้างขึ้นมาแล้วมันหมุนช้ามากเลยครับ
เอาเหรอ
ใช่
อ่ะ ไป
ผมไม่รู้มันจะหมุนช้าไหม
อ่ะลองเล่นได้ไหม ขอลองเล่นทีนึงอ่ะ
ยังครับ สร้างทางเข้าก่อนครับ
อ๋อต้องมีทางเข้าก่อนด้วย อันนี้เหมือนจริงมากนะ ไป
สร้างเลย
โอ้ย มีคนมารอแล้ว
no exit โอ้ สร้างทางออกก่อนครับ ทางนี้ทางออก
อ๋อ มีเข้า เอา close อยู่เลยอ่ะ
มัน close อยู่ กดไปที่ open
โอ้ my god
เปิดแล้วครับตอนนี้
ไปเลยไปเล่นคนแรก ประเดิมประเดิมประเดิม
เราจะเล่นคนแรกให้ได้
ไปเดี๋ยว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 
ไปเลย
คนอื่นนะครับคนอื่น
ขอดูมุมนอกก่อนนะครับ นี่ล็อกเลยครับไป อ้าวมี
เล่น
อุ้ยคนเริ่มมาแล้วว่ะแล้วคนก็บอกอุ้ยตายแล้วทำไมนายไปก่อนที่เราจะขึ้นล่ะ อันนี้คือการเทส
คนอื่นเล่นนะครับคนอื่นเล่นไม่ฟรีแต่ผมเล่นฟรีคนเดียวเหมือนกับผมมันแขก
อ๋อ
VIP เพราะว่าผมเป็นคนสร้างสวนสนุกนี้ครับ
อ๋อนี่คือมุมด้านนอก
ผมเล่นฟรี
ถ้าใครเข้า
นะครับ Twister เอาขอดูด้านในหน่อย
โอ้ย
โอ้
โอ้โหหมุนแรง
ใช่ย่อยใช่ย่อยใช่ย่อย
ไม่ได้หมุนเบาเลยนะเนี่ยครับ
เอ้ยเอ้ย มันน่าจะยากเพราะเมาส์ไอไม่นิ่งหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวนิ่งกันครับนิ่ง มืนแล้วครับมืนหัวแล้วครับ
เฮ้ย มันเริ่มเร็วแล้ว
เฮ้ยมันเริ่มเร็วแล้วเฮ้ยจริงจริงจริงมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น
มันเร็วขึ้น มันเร็วเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยขอดูมุมนอกหน่อยขอดูมุมนอกหน่อย มันเร็วจริงไหม เอ๊ะ
มันเหมือนเดิมครับ
<laughs> เราคิดไปเอง
คิดไปเองครับ
ไม่นี่ไงเร็วมาก
โอ้ยโอ้ย
ช่างน่ากลัวนะ Twister เอาไป มีอันไหนที่เรายังไม่ได้ขึ้นให้เพื่อนๆดูอีกไหมที่สวนสนุกไอปาร์คแห่งนี้
ที่นี่ครับอันนี้ครับเป็น
อันนี้คืออะไรครับ
ที่ที่ถ้าเราขึ้นไปแล้วเราจะออกไม่ได้
วายทำไม
มันจะปิดประตูครับแล้วมันรอนานเลยครับกว่าจะลงมา
เอาปิด จริงหรือ
เปิด
ใช่ครับ
นี่อ่ะค่อยๆขึ้นแล้วครับ
แล้วตอนนี้เราก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับผม
นานนานนะ โอ้โห สูงสุดแล้ว ขอดู ขอดู
<laughs> นี่ครับมองไกลๆโอ้โหกว้างใหญ่
แล้วขอดูข้างนอกหน่อย ข้างนอกเป็นไงบรรยากาศข้างนอกจากข้างบนสุดอะครับ
มากครับ จากข้างบนสุดครับ อาชึบ
นี
ว้าวสวนส่นุกผมใหญ่มาก แต่ชิงช้าสวรรค์ทำไมเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ไม่มีใคร
ไกลไปไงมองไม่เห็นมั้ง
นี่ไงครับ
รายละเอียดหาย
เฮ้ยไม่มีใครเล่นกับพี่ไอเลย
มืดละ เอาแล้วเมื่อไหร่มันจะล่วงอ่ะ เฮ้ยมันลงละ
หมุนนี่มันขึ้นรอบสองแล้วครับ
ลง
ไม่ ถ้ายอดที่ 3
โอเคครับผม
มันก็จะขึ้นเองครับ
มันมืดมากนะ
ใช่ครับ
อุ้ยพระจันทร์สุกสว่าง
อาจารย์
ไม่มีคนกลับบ้านเลยสักคนหนึ่ง
โอ้โหค่อยๆเอ้ยผมเพิ่งสังเกตเห็นครับตอนมันล่วงลงมาครับ ตอนมันลงมามันก็หมุนนะครับหมุนหมุนนี่ไงคนแรกที่ไปเล่น ไม่ครับคนที่สองผมเป็นคนแรก เอาเล่นอยู่คนเดียวแล้วครับ
ตอนมืดนี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะสวนสนุกอะหรือเราต้องติดไฟเพิ่ม
ใช่ครับ ผมติดไฟแล้วเนี่ยครับแต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้ติดเดี๋ยวประตูเปิดสิเดี๋ยวผมรีบออกแล้วเดี๋ยวติดอยู่ด้านใน
เห็นน่ะ
ผมต้องเก็บขยะเก็บขยะ
อันนี้คือไฟ <laughs> นี่คือท่าเก็บขยะวะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เอานะ
เก็บแบบหัวหมุนมากอะ
มึนหัวมากครับ
ยายคือถ้าพี่ยายมีพนักงานเก็บขยะจะดีมาก
เออ เราสามารถเพิ่มพนักงานเก็บขยะ
จริงด้วยครับ จริงด้วยครับขณะ
ขยะ
ไปดูเครื่องเล่นอันต่อไปกัน
นี่มันเครื่องเล่นเก่าเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยเครื่องเล่นใหม่ก็เนี่ย
เออลองเอาเครื่องเล่นใหม่
อ๋ออันนี้คือมันต้องสร้างใช้เงินแพงนะครับผมเงินไม่พอ
อันนี้สร้างแล้ว
อุ้ยนี้ 8,000 บาทเลยครับ
สร้างแล้ว
ๆอันนี้คือ
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้สร้างครับเป็นเรือโจร
อันนี้น่าเล่นดิ
ไอ้นี่ไงเขาเรียกเรือไม่ใช่เขาเรียกไวกิ้ง
สลัด ใช่ครับ
ใช่เปล่า
น่าจะใช่ครับ เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย อันนี้โอ้โห 12,000 บาทครับเงินผมไม่พอ อันนี้อะไร
ซื้อไว้
นี่ครับ
อ่า
โอ้มัน อันไหนราคาถูกบ้างอะ เอ้ยอันนี้อะไร
โถ
โอ้โห
อันนี้ดูมันอะดูเท่อะ แต่ว่าเราคงมีเงินไม่ถึง
ใช่ ใช่ครับ มีตรง roller coaster ด้วยครับ แต่มันต้องซื้อรางรถไฟครับทำ
อุ๊ย อุ๊ย ใหญ่มากอ่ะ
โห
อืม
มันแพงครับ
ใหญ่มากอ่ะ
มืดนานนานนะเนี่ย
ใช่ครับ โอ๊ยโอ๊ยอะไรนี่ เอ้ย อันนี้อะไร โอ้โห
มาหึมา
ใหญ่จริงครับ <laughs>
แล้วยังอีกอัน
มันมีอันเล็กๆไหม
มันอลังการทุกอันเลยเอ้ยอันนี้ดูดีอ่ะกี่บาทอ่ะเราสร้างไหม
สำหรับเด็กเล่น แต่มันประมาณ600 บาทครับ ผมคิดว่าเอาอันนี้ดีกว่าครับ อ้าว อันนี้
จิ๋วหลิวมาก
เอาอันไหนดี โอ้ อันนี้แหละครับ
อือหือ
อันเล็กดี
เอาเลย
ไม่เห็นเล็กเอ
อ่ะ สร้างเสร็จ เปิด
เปิด
เปิดประตู
open
อ่ะ มันมืดมาก
เราจะลองเล่นเป็นคนแรกครับ
เป็นสวนสนุกที่มีแต่ความมืด เมื่อไหร่จะเช้า
ผมสร้างไฟก่อนครับ ผมสร้างไฟก่อน
เมื่อไหร่จะเช้า
ผม ไปตรง เอ้ย
โอ
โอเคครั้บเสร็จแล้วก็
ยพอเปิดแล้วดูไฟอลังการมาก ไหนซูมออกให้ดูหน่อย
อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟครับอันนี้
นี่หมายถึงเครื่องเล่นนะมันมีไฟของมันเอง
ใช่ครับ มันมีไฟที่คริสตัลครับ มันมีไฟ
ไม่
อืม
มันไม่ใช่ไฟ มันคือตอนเช้าแล้ว
อ๋อมันเช้าแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้
อ๋อ
มีคนเล่นไปแล้ว
มันก็เป็นสีม่วงๆครับ มันเป็นรางรถไฟครับ แต่มันไม่ใช่รถไฟ นี่ครับ ใหญ่มากเลยครับ
ไปเลยได้ไหม หรือว่าเราต้องรอคิวให้คนเต็มเต็มออกไปแล้วนะอ้าวคนนั้นออกขึ้นเลย
<laughs> ต้องรอครับ เอ้า <laughs> เอาแล้วคนนั้นจะเข้าทางออกครับ
ไปดีกว่า
อ่าฮะออกไป
กด F ครับ
นี่มุมมองเหมือนแบบว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังจะนั่ง
โอ้ ช้ามากครับ ผมอยากเล่น เอ้ย ผมอยากเห็นของจริงอะครับ
อยากลองเหรอ
ให้มันอยากให้มัน
โอ
ไม่ใช่ผมไม่ได้อยากลองของจริง
้ย
อยากให้ความเร็วมันเหมือนของจริงครับ
เอาลองดูลองดูมุมด้านหน้ามุมด้านหน้ามุมด้านหน้า
นี่ไงเร็วแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
เร็ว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  โอ
โอ้
มีคนย้กมือเลย
โอ้
มุมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ
โอ้ เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
นี่คือไฟที่พี่ไอ
หมดแล้วครับ
เอาจอดแล้วเหรอหมดรอบแล้วเหรอ
ปิด
หมดรอบแล้วครับ
โอ้ยและนี่ก็คือ
เครื่องเล่นสีม่วง
และสวนสนุกของไอปาร์คนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้กินกัน
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโป สตอรี่ กดไลค์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย